อืม
เดี๋ยวเราก็อยู่ใน ในนี้ตลอดเลยนะ
พี่ออนพี่เคยเทปยังพี่ออน
ออนเคย test แล้วออนได้เจ็ดสิบ เขาขั้นปัญญาอ่อน
ใช่เหรอ โอ้
อ่าดิปอน
เอาไว้ไหนปอนที่ได้ปอนอยู่ไหนวะนะ
ฮะ
เฮ้ยเอาไว้
หนึ่งพันนะ
ได้
ห้ามดู หนึ่งข้อมีเวลาคิดแค่ หนึ่งนาทีเท่านั้นทดสอบไอคิว
โอ้ อันนี้ไม่คือมันเริ่มยังไงเนี่ย
เริ่มแล้ว
เอ้ยอะไรเนี่ย
ร้อยยี่สิบนะครับถ้าสุพัฒน์ได้ร้อยยี่สิบสุพัฒน์จะได้หนึ่งพันบาท
เอ้ยโอ้ผิดอันนะควย ไปงงว่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ตอบแม่งมั่วๆอะไรไอ้เหี้ย ผมถูกมั้งวะพี่ตี
ถูกเยอะเลยอันนี้จริงๆสาระ
ใช่เหรอ
อันนี้จริงๆนะสุพัฒน์ตอบ
อันนี้สร้างสามเหลี่ยมเว้ย
อันนี้ถูกจริงนะเว้ยพัฒน์อะ
ใช่เหรอผมว่าไม่ถูกอะไอ้ทรงเนี้ย เหี้ยขำทำไมเนี่ย
ไวมากไม่เคยเจอใครตอบอะไรไวขนาดนี้มาก่อนคือ คิดแล้วใช่ปะอันเนี้ย คือมัน
เออคิดแล้ว
ง่ายง่ายจัดเลยหนึ่งพันนะอันนี้พี่ให้จริงๆนะทุกคน
ใช่เหรอ
จริงๆพี่ให้จริงๆพี่ให้สุพัฒน์จริงๆนะ
เราไม่บอกแต่แรกว่าแล้วพี่ให้เวลาคิดข้อกี่นาทีเนี่ยโอ้แล้วผมก็ไม่ได้คิดเลย
ก็มึงคิดแล้วมึงตอบถูกเยอะมากเนี่ยกูเลยให้นี่ไง
ใช่เหรออันนี้จริงปะเนี่ย
เออ
ต้องไอคิวอะไรถึงจะได้เนี่ย
ร้อยยี่สิบถ้าเกินร้อยยี่สิบเอาเอางี้ถ้าเท่าร้อยยี่สิบให้เลยอะ
อ่า แต่ถ้ามีเกินป่ะมีเกินป่ะเอาให้ได้ร้อยยี่สิบก่อนเอาให้เกินร้อยเอาให้ร้อยยี่สิบ
ถ้าเกินอ่ะ อ่า ถ้าร้อยสามสิบให้อีกพันหนึ่ง ถ้าร้อยสี่สิบให้ห้าพัน
ถ้าเอาเลย โอเคร้อยสี่สิบให้ห้าพันเหรอ
ใช่
แล้วถูกมั่งมะเนี่ย
ไม่โกหกโอนจริงๆทุกคนพี่สาบานเลยถ้าพี่ห้าพันบาทนะถ้ากูไม่โอนให้สุพัฒน์ถ้ามันได้ร้อยสี่สิบแล้วกูไม่โอนให้มันนะให้ตีนถีบหน้ากูเลย
โดนนะ
เออให้ประนามเลย
อ่าได้ได้ได้ แล้วถูกมั่งมะเนี่ยผมเริ่มงงแล้วว่ะ
ถูกเยอะ
เนี่ยคำถามเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ถูกเยอะจัด
ใช่เหรอพี่
เออ
นี่แบบเร็วด้วย คือมันให้เรียงกันเหรอวะเหี้ยงงว่ะเหี้ย
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ย
อ่าอันนี้
อันนี้เวลาเว้ย
อ่า เวลากี่โมง
ห้าโมงครึ่ง
อ่า
ไหนวะเนี่ย
อ่า
อันนี้แล้วอันนี้
อ่า ถูกเอ้ยมันเก่งนะเนี่ยสุพัฒน์อะทุกคนแชทคือคือเก่งนะเนี่ยคือใช้เวลาห้าที
จ้า ว่าล้อหลอกว่าอย่างเงี้ย
ห้าทีได้ยี่ยี่สิบสี่ข้ออะ รีเบิร์ดไลออนทำไม่ได้นะ นั่งคิดกันเป็นวันอะ ไอ้เหี้ย
วันนี้ง่ายอันนี้แกะภาชนะ คืออันต่อมาอันนี้อันนี้ขอช้าๆได้ไหม
แกชนะอ่า อ่าได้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 
จะเอาหลอด อันนี้คือมันแกะภาชนะนี่ใช่ไหม
อันเนี้ยคือดาร์คเวเดอร์ขวาบนสุดคือดาร์คเวเดอร์ขวาบนสุดคือดาร์คเวเดอร์
ใช่อ่ะงั้นเลือดดาร์เวเดอร์
ไม่อ่ะโอเค ไม่ใส่อายุก่อนใส่อายุก่อนอายุเท่าไหร่
เอาอย่างก็แล้ว เก้า
อ่าวันผมรับ
โอ้พ่อมึงเฮียจะหกสิบเฮีย โอ้ยเฮียใช่ปะเนี่ยพี่โอ้ยเฮีย
ไม่
User joined your channel.
แล้วแล้วพิมพ์ไปที่ไอ้นี่ข้างบนนี้ search ข้างบนอ่ะ ไอคิว
โอ้
หกสิบเอ็ดเท่า ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
เลื่อน search ใหม่เลยแบบ search
ขออีกรอบได้ไหมโอ้ยเฮียผมไม่ได้ตั้งใจทำเมื่อกี้
search ใหม่เลย
พี่ติสวัสดีครับ
search สวัสดีครับพี่ชาย
ขออีกรอบได้ไหมเมื่อกี้ผมไม่ตั้งใจ
อ่ะ อ่ะลดลดเงินรางวัลนะ
อะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูโจทย์เลยอะขอใหม่ได้ไหมขออีกทีได้ไหมพี่เต๋เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูโจทย์เลย
อ่าได้อ่าได้ได้
อ่าขอขอข้อละหลายๆนาทีหน่อยนะ
อ่า อ่า
พี่ติครับ
อันนี้มันง่ายเว้ย
ครับ
ไอคิวผมไอคิวผมเก้าสิบกว่าครับ
เฮีย
ก็ดีแล้วก็คนปกติเก้าสิบกว่าเนี่ย
เอ้า ขำอะไรครับ
คนปกติ จะ
เอ้าพัด
ฉลาดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
อะไรนะพี่ชาย
เอ้าพัด
<laughs>
คืออะไรพี่อันเนี้ย
ไม่พี่เข้าใจไง อายุยังน้อยอยู่ยัง ไอ คิว ไม่สูง
เอาละพี่ตีเอาอีกละ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ใครจะเป็นหล่อไอคิวแล้วพี่
แต่เขาว่าคนหำใหญ่เนี่ยเขาว่าคนมักจะไอคิวต่ำ
เพราะใช้หำใช้ชีวิตเหรอหำ
ผมปะวะเนี่ย
ใช่ครับ
นำทางเหรอ
ใช่ครับใช้เขาไม่ได้ใช้หัวบนนะเขาใช้หัวล่าง
ผมปะวะห่ำ ใหญ่แล้ว
ไอ้เหี้ยเพิ่งตื่นแม่ง
โอ้พี่ตีเยี่ยมมันมันต้องมันต้องมาวัดไอคิวกับอะไรพวกนี้วะ
อ้าวมันมันมันทดสอบสมองด้านวิธีคิดและวิเคราะห์เว้ย
อันนี้มันให้สร้างสามเหลี่ยมใช่ปะ
ว่า ว่าไอ้พวกเนี้ยมันถามอะไร ถามเกี่ยวกับอะไรบ้างมันต้องมีหลักการความคิดในหัวสมองพื้นฐานเลย
เฮ้ยพัดนี่พี่รู้เลยพัด
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมเองพี่ชาย
ขวาล่างขวาล่าง
เฮ้ยมันดีเลยป่ะพี่ เดี๋ยวไม่ผมไม่ผมจะรับรุ่นรับพันหนึ่งอยู่พี่ ให้จริงอ่ะพี่ตีอันนี้ผม
อันเนี้ยถ้าร้อยสี่สิบให้ห้าพันเหมือนเดิม
เอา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 ผมจะ อ่าห้าพันนะ
เออ
ห้าร้อยฮะ
ห้าพันจริงๆห้าพันบาทด้วย
เท่าไหร่นะ
ห้าพันบาทถ้ามันได้ ไอ คิว ร้อยสี่สิบ ตะกี้ตะกี้ตะกี้หกสิบเอ็ด ตะกี้หกสิบเอ็ด
เฮียกูก็มาดิกูก็โรเบิร์ต
แล้ว
User joined your
โอเพนไฮเมอร์
แล้วล่าสุดในพัดได้เท่าไหร่พี่
หกสิบเอ็ด
พี่ติ stream อยู่ไหมครับพี่ชาย
เอาพี่
ไอ้พัด
อะไรนะแบบ
กูไม่ได้จะว่ามึงนะพัด
stream อยู่ครับ
โอเค
พัด
ว่าไงพี่
ไอ้หกสิบเอ็ดอะมันคือมันคือปัญญาอ่อน
เอาพี่
จริง
ไม่
มึงไม่ดูดิ
ไม่แต่ตอนแรกที่ผมอ่านอะผมผมไม่ได้มองเลยผมกดกามั่วตอนแรกอ่ะ
อ่าโอเคอันเนี้ยเนี่ยมันคิดแล้วอันนี้มันคิดเยอะแล้วพี่มองว่าอย่างไงก็ทะยานอะ
เออ นี่ใช้สมองละ
ทะยานอะ
พี่ตีสุ่มเซต จี โอ ไปยังครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย เสียดายชิบหายเธอ
ผมรอผมรอดู stream พี่ผมว่าผมหลับก่อน
โอ้กูงงว่ะไอ้เหี้ย
เออพี่ตีผมโดนผีอำนะพี่
ใช่หรอ
คือ ผมดิ้นสุดชีวิตอะตอนตอนผมโดนอะตอนสี่ทุ่มอะ
กูอยากรู้ทำไมไอคิวมันต้องมาวัดที่อะไรแบบนี้ด้วยวะเหมือนพวกเด็กเลย
ก็อย่างก็อย่างที่บอกเขาวัดกันหมดสุพัฒน์มาลีสวยมากรีเบิร์ทีวี เขาวัดกันหมด
ใช่เหรอพี่
จริงๆพี่แกยังวัดเลยพี่ได้ร้อยยี่สิบก็ส่งมาให้ดู
เยอะไหมร้อยยี่สิบอ่ะ
ร้อยสิบคืออัจฉริยะ
เออจริงๆ
อีเนี่ยนะ
ใช่
พี่ตีนี่นะพ่อมึงอะ
แต่ไอ้พัดกูไม่ได้จะว่ามึงนะเดี๋ยวกูเปิดให้ดู
มันหนักจริงว่ามึงหนักกว่าไอ้ตาอีกนะเว้ยพัดมันยิ่งไอ้
อะไรก็ผมกามั่วพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
ไอ้ตาไอ้ตานี่เข้าขั้นปัญญาอ่อนแล้วไอ้ตา
อะไรวะ
เข้าขั้นปัญญาอ่อนแต่มึงแต่มึงนี่ปัญญาอ่อนเลยเว้ยมึง
คาบเส้นคาบเส้นปัญญาอ่อน
อ่า
ปัญญาอ่อนอ่ะ
เฮียก็ไม่รู้หรอกให้แม่งทำให้มันให้ทำอะไรของมันเนี่ย
ไอ้พัดมึงได้อะไรนะ
หกสิบเอ็ด
ไม่อันนี้ไงเดี๋ยวรอดูรอบนี้
รอบนี้รอบนี้ต้องรอแก้แต่แก้คือตอบมั่ว
ใช่ใช่
อ่า
เมื่อกี้เด็กๆไทยใครใครก็รู้
ใช่
ไอ้อันนี้คือเฮียอะไรวะตอบมั่ว
ช่วยบอกก่อนจะตอบอ่ะบอกพี่ก่อนได้ปะว่าทำไมถึงเลือกข้อเนี้ยได้ปะ
ทำไมก็มั่วไง
ไม่เอามันจะเอาทั้งไงก็เหมือนเดิมดิถูกต้องปะ
ก็ผมจะได้จะได้รู้ไงว่าไอ้พวกนี้มันวัดไปไม่ได้อะไร
วัดเอา แล้วทำไมกูตอบแล้วกูได้อะไรอ่ะ
อ่ะงั้นพี่อธิบายทีละข้อได้เลยไหมล่ะ
ได้ มันก็เป็นความน่าจะเป็นพี่ก็ไม่ได้ถึงขั้นฉลาดแบบ
โอ้ยอ่ะ
ไอ คิว ร้อยสี่สิบซะหน่อยพี่ก็แค่แค่ร้อยยี่สิบเอง แต่พี่ไม่เคยมั่วเอาง่ายๆมันต้องมีขั้นตอน
ใช่เหรอทุกข้อเลยเหรอพี่เอาจริงทุกข้อเลยเหรอ
เออ
เพราะไอ้ดาร์ธเวเดอร์เว้ยไอ้เหี้ยผมเลยได้น้อย
ใส่อายุ
มาดิ ได้พันหนึ่งมาอย่างเงี้ยแปดสิบนี่คืออะไร
ฮะ แปดสิบมึงลองพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ search หาแปดสิบ
มา
ไอ คิว คือ
ตรงไหนอ่ะ
ไป search ใหม่เลยเปิดแท็บมาใหม่
ผมไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเห็นผมเคยซื้ออะไร
แท็บมาใหม่ไออาร์แล้วพิมพ์มาว่าแปดสิบ แปดสิบ
แปดสิบ
ไอ คิว
แปดสิบไอคิว
อ่าแค่นั้นแหละ
ค่าอะไรเนี่ยส่วน
คือแปดสิบก็จะเรียกว่ากลุ่มดู normal กลุ่มคนสามารถเรียนรู้ในระบบปกติได้แต่เพียงจะช้ากว่าเล็กน้อย
เหี้ยเออจัดไอ้เหี้ยมั่วจัดไอ้เหี้ย
<laughs> ช้ากว่าเล็กน้อย
เว้ยเว็บเหี้ยนี่นะครับอย่าไปหาเล่นนะครับเว็บชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ตี
อืม
ผมผมถ้า
ไม่ได้นะสรุปไม่ได้หนึ่งพันนะเสียดาย
พี่เต๋ถ้าผมส่ง ยูทูบอะไรให้พี่ดูอันหนึ่งอ่ะพี่พี่นี่ได้ปะ
ใครอะ ไหนพี่ตีไม่ไหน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 พี่ทำให้ดูดิพี่ทำให้ดูดิอ่ะไหนไหนไหน
พี่พี่พี่อย่าขำนะพี่เต๋
พี่ไม่ได้ทำขี้เกียจทำ
พี่ได้กี่บาทแล้วพี่อธิบายทีละอันได้ปะ
ขี้เกียจทำไม่ใช่
โอ้พี่ก็ทำไม่ได้หรอก
พี่เต๋พี่เต๋พี่เต๋
เวลา ฮะ
เดี๋ยวผมส่งอะไรให้ดูพี่ดูอันนี้ได้ปะ
ไม่เชื่อมึงก็ไปดูในกลุ่มดิควายพัดไอ้โง่ก็ทำกันอะ
ใครจะเชื่อก็เชื่อเหอะ
ตอนกูทำกูก็ทำใน stream ด้วย ไอ้ควาย ไอออนไปไหนไอออน
เวโจทย์แม่งก็ไม่มีเขียนไอ้เหี้ยใครเขาจะไปรู้ไอ้สัส
แม่งบอกเดี๋ยวมาแล้วแม่งก็หายเฮีย
ใครจะเชื่อก็เชื่อเว้ย
พี่เต๋พี่ดูคลิปพี่เต๋พี่ดูคลิปนี้นะพี่เต๋พี่ดูคลิปนี้ตอนเริ่มคลิปดิ
เอ้า
เดี๋ยวผมไปล้างมือไว้แต่มา
อืม
ผมส่งใน stream พี่ละ พี่ดู
ฮัลโหล
ดูต้นดูแค่ต้นคลิปนะแล้วพี่ค่อยปิด
ทำไมนะพี่ต้องเปิดดู YouTube ทำไมวะ
พี่ดูต้นคลิป
ฮัลโหลโอแค่กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะผมผมเซิร์คอัตพลนะผม
โอแค่กับอะไรวะ
อ่ะพี่ดูดิ
อ่าเว็บนี้เว็บหนังโป๊นะไม่ต้องมาแบบว่านี่เว็บหนังโป๊นะผมเออ
<laughs>
เขาจะหลุด
โอเคครับมันโอเคครับ
มันวัดกันไม่ได้เว้ยพี่ตีไอ้ยอมพูดตรงๆ
โอเคไอ้เว็บหนังโป๊นะไม่มีอะไรแล้วก็ยอมแล้วที่เว็บหนังโป๊นะครับอย่าไปครั้งนะ
เออ
เออ
ผมไม่อายนะครับผม
ผมไม่อายอะ
พี่ตีไปดูอะไรของพี่เนี่ย
เรามากลับที่ประเด็นของเราดีกว่านะผมเพิ่ง
ไหนพี่ออนเขามายังอ่ะพี่ตี
เข้ามาดูคลิปของพี่คนนี้นะชื่อว่า
ไม่รู้ยังไม่มาเลยไปไหนเนี่ย
บี จี แซด Family นะผม
เขามาแบบไปเล่น Roblox รอปะ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยนะผมแล้วผมมาดูคอมเมนต์
เออเอออยากเล่น Roblox ว่ะ
ไปเลย